ตายรถไอ้เจ๊
ใส่หมดนี่เลยแหละอันนี้ก็ หมากเผ็ดกะ มะนาว
สบายดี สบายดีทุกคน สบายดี FC เนาะ อันมื้อนี้หาตู้กับเอื้อยต่าย เอ้า ลืมซ่องทุกคน <laughs> บ่แม่นเนาะ อันบ่ได้ลืมเลยทุกคน กะสบายดีทุกคนเนาะ ที่เข้ามาติดตามรับชมสองเอื้อยน้องสาวลาวคำม่วนเฮาเนาะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่แบบว่าขอบใจ FC เนาะทุกคนเนาะ ที่ติดตามสองเอื้อยน้องเฮาฮอดอัน 2,000 ซับเนาะทุกคนเนาะ โดยแม่นแล้ว
ตบมือ ก็ขอบมุกขอบใจหลายนะทุกคนเนาะ
โดยแม่น ขอบใจแล้วกะขอบใจ FC เนาะทุกคนเนาะ ที่เพิ่นอันฝากเงินมาให้เฮาซื้อปูม้าทุกคนเนาะ 1 กิโลเนาะทุกคน
1 โล
ปูม้า 1 กิโล และมื้อนี้แหละพิเศษหน่อยหนึ่ง คือว่าเอื้อยต่ายบ่ได้เป็นคนตำ มื้อนี้ตู้สิมาเป็นคนตำนะทุกคนเนาะ กะอยากอันให้เอื้อยต่ายกับอันตากล้องเฮา หรือว่าเอื้อยเกดเฮาเนาะ อันได้ลิ้มรสเบิ่งฝีมือตู้สิแซ่บหรือบ่นะทุกคน ถ้าว่าบ่แซ่บกะอย่าสู่อันติ อย่าสู่หยังเด้อ กะอดสากินไปว่าแซ่บไปก่อนแล้วล่ะ <laughs> ปิดคลิปแล้วจั่งเว้ากันใหม่นำหลัง ว่าบ่แม่นเนาะทุกคนเนาะ
วัตถุดิบของเฮานี่ก็จะมีแบบนี้เยิงเลย
วัตถุดิบเนาะ หลักๆเลย ก็คือปูม้าเฮาทุกคน กระปุ้นนี่มาไว้กินแก้เผ็ดทุกคนในกฐิน แต่ทุกคนก็คือสิฮู้นะ เพราะว่าอันเฮ็ดคลิปตำนี่กะหลายแล้ว บ่ว่าหลายแล้ว ตั้งหลายดีหลายหรอก เพราะว่ามากินตำนะเนาะทุกคนเนาะ มาเริ่มลงมือกินกันเลยนะทุกคนเนาะ แล้วก็หลักๆอีกอย่างหนึ่งนะทุกคน สปอนเซอร์เป๊ปซี่นะทุกคน
มาเริ่มกินว่ะ บ่ได้กินได้ ให้ตำก่อนได้
บ่
ว่าเรามาเริ่มกินว่ะ
บ่แม่นนะทุกคนเนาะ มาเริ่มลงมือกันเลย หมากเผ็ด ไปใต้หาเกี่ยมไว้ให้แล้วทุกคน แม่นเบิดดีละ เพิ่นว่าใส่เบิดเลย เพิ่นว่า
ใส่หมดเลย
พอละบ่นะทุกคน
ใส่อีกก็ใส่หมดเลยแล้ว มันบ่นั้น มันบ่เผ็ด
ไปใต้ว่ามันบ่เผ็ดว่าเพิ่นว่า
มันบ่เผ็ด
อันหมากเผ็ดนี่ก็คือเก่านะทุกคนเนาะ 20 บาท เบิดเลย เด้ทุกคน มา โอ้ อีดีอีหล่อนะทุกคนเนาะ เพราะว่าหมากเผ็ดก็คือสิน้อยลงแน่หน่อยหนึ่งแหละ เพราะว่าอันหมากเผ็ดก็โลหนึ่งก็ 50,000 แล้ว หรือว่า
50,000 นะบ่
แม่น หมากเผ็ดหาโลหนึ่ง 50,000 หรือว่าตกเป็นเงินบาทก็สิประมาณ
100 150 180
บ่ได้สิเนาะ เพราะว่าเงินลงได้เดี๋ยวนี้ ประมาณ 100
คันเงินลงก็ 200
ค่าแต่เว้าน้ำตาลละตักลงตักลงทุกคน
มื้อนี้เฮาก็สิมาพากันลมกันไปนำ แล้วก็ตำไปนำเนาะทุกคน
ทุกคน <laughs> จะท่วงเลยทุกคนเอ้ย
ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย คันใส่หลายกะຜົມກໍຢາກຫຼົ່ນແບບນີ້.
ບໍ່ໄດ້ວ່າຢາກຫຼົ່ນເລີຍທຸກຄົນ ຕັ້ງໂປກເລີຍ ແລ້ວກະໃສ່ກະປິນຳເນາະທຸກຄົນເນາະ ໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ມື້ນີ້ອາກາດຢາກຮ້ອນເນາະ ຮ້ອນບໍ່? ຮ້ອນເນາະ.
ມັນຮ້ອນເລີຍທຸກຄົນເອີຍ ເພາະວ່າອັນຕູ້ກັບເອື້ອຍເກດຫານຸ່ງເສື້ອແຂນຍາວ ແຕ່ວ່າຮ້ອນ ເບິ່ງແຕ່ເຫື່ອນະທຸກຄົນເນາະ.
ຮ້ອນ ພາຍໃນອາກາດມື້ນີ້ແບບມັນບໍ່ອັນໜາວປານໃດເນາະ.
ອໍ ຕ້ອງໄດ້ຍ່ຽງນະທຸກຄົນເນາະ ເພາະວ່າຢ້ານອັນໝາກເຜັດເຂົ້າຕາແນ່.
ແບບຄືບໍ່ມີແຮງ ບໍ່ມີຫຍັງເນາະ ຕຳກັນ.
ໂອ້ ຫັ້ນເດ ເຫັນບໍ່ ເວົ້າບໍ່ມີແຮງທຸກຄົນ.
ຮອດໃສແລ້ວ.
ຂັ້ນຕອນບີບໝາກນາວທຸກຄົນ. ໝາກນາວນີ້ກໍຕາມເຄີຍ ເຄິ່ງກິໂລ.
ເຈົ້າວ່າອັນໃດ?
ຮັກຈັກຊິເປັນຫຍັງທຸກຄົນ ເພາະວ່າລົດຊາດຕູ້ກັບເອື້ອຍຕ່າຍຊິກິນບໍ່ຄືດຽວນະທຸກຄົນເນາະ. ຕູ້ລະຊິອອກຫວານໆໜ້ອຍໜຶ່ງ ເອື້ອຍຕ່າຍລະສົ້ມ
ໆ. ສາວຫວານ. ອັນນີ້ສາວຫຍັງ?
ຕາກ້ອງ.
ສາວໜ້າຮັກເນາະອັນນີ້. ເອົາມາບັດນີ້ທຸກຄົນ ບັດນີ້ຕອນນີ້ກະໃຫ້ນ້ອງຕູ້ເພິ່ນຕຳແລ້ວເນາະນີ້ ຕຳຊະ ແລ້ວເຮົາຊິໄດ້ອັນພາກັນອັນຕັ້ງພາເຂົ້າແລ້ວກະກິນເດີທຸກຄົນເນາະ. ປ້າເບິ່ງເຫື່ອ ໂຟກັສທີ່ເຫື່ອ.
ຮ້ອນນະທຸກຄົນເນາະ. ແຕ່ວ່າອັນກໍຄືຕູ້ເວົ້າແຫຼະ ກໍຄືອັນຕູ້ເວົ້າເນາະວ່າ ເອື້ອຍເກດກັບຕູ້ເຂົານຸ່ງເສື້ອແຂນຍາວ ເອື້ອຍຕ່າຍແຂນສັ້ນ <laughs> ກໍຮ້ອນອີ່ຫຼີ.
ຮ້ອນໄດ໋ມື້ນີ້ຮະ ເດ້ ອາກາດກໍຢາກຮ້ອນ. ບັດທີດາຄາໂຄງ
ປ້າ ປານຮຸບທີ່ສັງເນາະ. ຍົວະ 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 ຍົວະ.
ຢາກເມືອ
ຄືເພງ ບໍ່ເຫັນເນາະທຸກຄົນເນາະເດ້. ພໍແຫຼະ ບໍ່ຢາກອັນນັ້ນຫຼາຍຫັ້ນນະ ເພາະວ່າຢ້ານມັນຍຸບ ມັນຍຸບແລ້ວມັນບໍ່ແຊບ.
อ่ะ ไว้ใต้ มอบตำแหน่งให้ สมคือสิมัก <laughs> อึ๊บ
ว้าว
สีสัน
เป็นไร เป็นไร คือสิบ่เผ็ดเนาะ
ตัวยักษ์เข้ามา ยักษ์เข้ามา บางอย่างนี่ ตัวผม
ตาแซ่บขนาดเลย
ยั่วๆ โอ้ย
ได้แล้วบ่
มายั่วๆ ได้แล้ว
ตามด้วยเม็ดกระถินโรยลงไป ใส่ไปเลยนะทุกคน ว้า กระปุ้น เอาไว้ทั้งลูกก็ได้นะทุกคนเนาะ เพราะว่าข้าวเขาน้อย มาบัดนี้ทุกคน มาเด้อ มาเริ่มลงมืออันกินตำปูม้านำอันตู้กับเอื้อยต่ายเนาะ แต่ก่อนอื่นมาจานห้องมาให้ก่อน <laughs> เพราะว่าเพิ่นได้ของเพิ่นแล้ว เพิ่นบ่สนใจนำไผเลยทุกคน
แม่นนี่ ยับเข้ามา ตากล้องเอ้ย อันนี้อัน ต่ายกินปลาแดกบ่ได้เนาะทุกคนเนาะ นี่ต่ายก็สิได้อันใส่น้ำปลาเอา
เป็นยังสิกินปลาแดกบ่ได้
อันเจ็บคอเป็นหวัดนี่แหละ
มันเจ็บคอ
บ่สำบาย บ่สำบายโตก็เลยอันกินปลาแดกบ่ได้เนาะทุกคน กินได้แต่น้ำปลา
ที่เหลือนี่ค่ะทุกคน เป็นของตู้กับตากล้องเลยทุกคนเด้อ ตำปูม้า 1 กิโล เอื้อยต่ายให้เพิ่นกินทำนี้พอ
โตหนึ่ง
ให้เพิ่นฮักษาหุ่นนำทุกคน
โตหนึ่ง
มาเนาะ มาเริ่มลงมือกินกันเลยทุกคน มาเด้อทุกคนเด้อ มากินนำตู้กับเอื้อยต่ายทุกคน
มีสองแบบมื้อนี้เนาะ มีน้ำปลากับปลาหมึก VS มาเลย
มันหยังก็น้ำปลากับปลาหมึก
น้ำปลากับปลาแดก
เออ เว้าให้มันอันนั้นได้
น้ำปลากับปลาแดก
นี่ทุกคน มาเด้อ มาเด้อ ไข่เยิ้มๆ เลย ป้าจะได้ขอบใจ FC นำที่เพิ่นอันฝากเงินหามาให้เฮา แล้วก็ขอบใจอัน FC ทุกคนเนาะที่ติดตามเฮา 2,000 ซับเลยทุกคน
มื้อนี้เราก็จะมาลองตำปูม้าเลย ที่น้องตู้เพิ่นได้ 2,000 ซับเลยทุกคน เป็นแนวเลอ
แซ่บนะทุกคน ปูม้า หวาน เบิ่งของเอื้อยต่ายนี่
ปูม้ามันสดเนาะ
ทุกคน อยากให้เบิ่ง ของเอื้อยต่ายหาไข่สีเหลือง โอ้โห แท้ทุกคนเลย บ่แม่นหยังดอก เพิ่นเป็นคนเลือกเอาเองหั้นนะ
บ่ อันกะปูนี่มีไข่ทุกโตทุกคนเนาะ ซื้อมาจากร้านอาหารเจ๊อิน
เจ๊อิน
อาหารทะเลสดเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าอาหารทะเลเพิ่นหาสดทุกสิ่งทุกอย่างเลยสดเพิ่นว่า
ป้าแซ่บขนาดเลย ตากล้องจะพาเด้อ สิให้อันทุกคนเบิ่ง กินแม่กระถินบ่แม่นหยังดอก
มาเด้อทุกคน มากินนำน้องตู้
ซดน้ำพร้อมทุกคน หยับเข้ามาเบิ่งไกลๆ น้ำทุกคน ปลาแดกเน้นๆ เลย
ตากล้องเฮาบ่กินบ่
บ่ เอาเลย
ตากล้องเฮาว่าบ่เลยว่ะ เพิ่นเว้ายังบ่เสร็จสิ้นภารกิจเนาะทุกคนเนาะ นี่ มาเด้อทุกคนเด้อ
มาเด้อทุกคนเด้อ ผักคะก็แซ่บ
กระถิน กระถินค่ะก็อยู่ต้นทุกคน อยู่ต้นเอง กินข้าวปุ้นก่อน
มื้อนี้ก็สิกินบ่แซ่บปานใดตาย เพราะว่ากินข้าวหลาม
เอาละ เมื่อวานก็กินบ่แซ่บ มื้อนี้ก็กินบ่แซ่บ
เอา มื้อวานนี้มันบ่สำบายโต มื้อนี้ละกินข้าวหลามเนาะ เนาะตากล้อง
ทุกคน ฮ้อนๆ เลย กินเผ็ดใส่แห้งฮ้อนคือว่า
เฮ้อ เหื่อแตก เหื่อแตก
แม่น มากินอ่องกันเลยทุกคน
ทางนี้ก็น้ำลายแตกสวยๆ
อ่องกับไข่ค่ะทุกคน
เห็นน้องตู่กินกับน้ำลาย เออ อด
อ่องทุกคน อ่องกับไข่เน้นๆ เลย เห็นปะ เหลืองๆ อยู่เนาะ แม่นไผบ่ได้กินมื้อนี้ถือว่าพลาดเด้อ ตักน้ำปลาแดกใส่พร้อม
โจ้
นะทุกคน
มาเธอหูเลยบ่
เนี่ยมาใกล้ๆ นี่ มาใกล้ๆ นี่หน้า มันเนาะ
พี่เลย
อ่ะ บัดมาบัดนี้กะ
อย่าพาตากล้องเลย อย่าพา อย่าพาเข้ามานะ
มาเด้อทุกคนเด้อ มากินอันตำปูม้านำน้องตู่เนาะ ให้น้องตู่ซะ มื้อนี้เพิ่นเป็นอันนั้นให้เพิ่นเหมาอยู่ผู้เดียวซะ มาบัดนี้เฮากะ
ปิดคลิปบ่ อย่าพาบ่ ให้มันลงแค่ครึ่งนึงก่อนจึงปิด
บ่ เบิ่งตากล้อง
เอามาแม่นะทุกคนเนาะ ตู้กับเอื้อยต่ายก็จะได้ปิดคลิปเพียงเท่านี้นะทุกคนเนาะ เพราะว่าตากล้องเพิ่นก็อยากถ่าเข้ามาอยู่ บ่แม่นหยังดอก ว่ากินแต่โตแซ่บๆ เพราะว่าโตบ่แซ่บไว้ให้กินนำหลัง เพราะว่าบ่แม่นนะทุกคนเนาะ แต่ก็ขอขอบใจทุกคนเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมสองอ้ายน้องสาวลาวคำม่วนเฮา ตั้งแต่ต้นคลิปจนปิดคลิปนะทุกคนเนาะ ถ้าว่าในคลิปนี้มีเสียงรบกวนก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆ ทุกคนเนาะ แล้วก็อากาศร้อนๆ มื้อนี้สังเกตที่เหื่อนะทุกคนเนาะ ย้อยอยู่
ฮ้อนเนาะ เบิ่งเหื่อ
ฮ้อนแฮงเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่าก็นุ่งเสื้อแขนยาวอยู่ เพราะว่ามันกระเทือนแล้วทุกคน เพราะว่าตู้ตำอันหมากเผ็ดแล้วมันแสบนะ แสบแขนแสบหยังก็เลยนุ่งเสื้อแขนยาวไว้เนาะ แต่ก่อนที่จากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ สองอ้ายน้องสาวลาวคำม่วนเฮา เพื่อสิมีแฮงเฮ็ดคลิปใหม่ๆ ต่อไป สำหรับมื้อนี้ขอตัวไปก่อน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าเลยทุกคน มาโต สวัสดีละ ตากล้องเขาแล้วจะเข้ามาเด้อ อีกก่อน